ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ เมื่อนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาอยู่ทางอำเภอ ลำดวนจังหวัดสุรินทร์เนาะนะครับได้ข่าวว่า เพิ่นขุดพ่อกระดูก โบราณไหโบราณไหใส่กระดูกนะครับ ก็เลยเดินทางมาเนาะนะครับก็ ได้มาบอกกับคนในพื้นที่นะครับ แล้วก็ได้ไปบอกกับน้องมิกเนาะนะครับซึ่งเพิ่นเป็นนักข่าวของช่อง8นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเดินทางมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ ไปนอนกลางวันนะครับนอนเว้นนะครับก็ไปฝัน ได้ตัวเลขนะครับก็เลยเกิดความสนใจนะครับตัวเลขของเพิ่น เพื่อสิเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับเอาไปใส่เป็นแนวทางนึงเนาะนะครับเพื่อว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยฝันมาก่อนเรื่องแบบนี้แต่ว่ามื้อนั้นจักจังใดนะครับฝันก็บ่ได้ฝันกลางคืนนะครับฝันกลางเว้นนำนะครับซึ่งน้องมิกสิฝันว่าแบบใดตัวเลขเพิ่นใดตัวใดเนาะไปฟังนะครับตอนนี้เพิ่นอยู่เว้ากับหมู่พวกอยู่ไปครับผมไปฟังพร้อมๆกันครับ
แล้วตอนแรกมาเป็นยังไงบ้าง
ก็เมื่อวานนะพี่ผมมาที่นี่ฮะ มาหากระดูกแล้วก็พวกไห
อ่า
นะครับและใช้มือนี่แหละในการจก ดิน
จับ
จับจกนี่แหละ
อืม
จับกระดูกขึ้นมา
ครับ
แล้วทีเนี้ย ไปเจอไหโบราณ สีออกแบบน้ำตาลฮะ
อืม
แล้วทีเนี้ยตัวไหตัวนั้นอ่ะมีอักขระเป็นภาษาจีน
เป็นอักขระเหมือนภาษาจีน
ใช่ครับแล้วก็มีตัวเลข บนไหด้วยเป็นเลข06ครับเลข06แล้วทีเนี้ย
อืม
พอผมค้น จับไหเสร็จอ่ะ ผมก็ใช้มือขุดเอากระดูก
อ่าฮะ
เพื่อที่จะให้เจ้าของที่เอากระดูกตัวเนี้ยไปทำบุญ
อืม
อะไรแบบนี้ หลังจากที่ผมทำตรงนี้เสร็จแล้วพี่ผมกลับบ้านไปใช่ไหมอยู่ๆก็มีอาการแบบง่วงนอน
อ่า
มีอาการวูบเลยนอนไปเลย
อืม อืม
แล้วในความฝันอ่ะ มีชายร่างสูงท้วมอะฮะ
ครับ
ผิวคล้ำดำนี่แหละตามไปที่บ้านแล้วก็ถือกระดาษแผ่นเบอร์เรอร์แผ่นใหญ่เลยฮะไปที่บ้านแล้วก็โชว์ให้ผมอย่างนี้ เป็นเลข259 เฮ้ย 5 5 529 529
ถือกระดาษแผ่นใหญ่ 529
ใช่529ครับ
มันถือแผ่นใหญ่ๆเลย
ครับ
เขาแต่ง
เขียนตัวอะไรตัวสีแดงสีดำสีเหลืองสีเขียว
เป็นตัวสีดำพี่ตัวสีดำ ลักษณะตัวนี้จะเป็นเหมือนเลขโบราณนะพี่เลขโบราณนะเลข2ก็เป็นเลขโบราณนะพี่
เลขไทย เป็นเลขไทย
เป็นเลขไทยนี่แหละฮะแต่เป็นเหมือนตัวหนังสือคล้ายๆโบราณอ่ะเป็นแบบงอๆเหมือนโบราณอ่ะพี่
เป็นเลขไทย ก็นั่นแหละ
ลักษณะการเขียนมันเหมือนคนโบราณเขียน
อืม
แล้ว
เหมือนได้เลขตัวนี้เนาะ
เขา
เอ้ยก็จะถอยไปเรื่อยที่มันก็
อ่ะก็คือเขียนเป็นตัวไทยนะตัวไทยอาราบิกอะนะใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวไทยอาราบิกเลยฮะเป็นเลข
อ่า แล้วก็ใช้ก็เหมือนใช้ถ่านอะไรในเขียน
ใช้ฐานเหมือนลักษณะการเป็นฐานเขียนนะพี่
อ่า
ตัวไม่ค่อยสวยหรอกแต่มองเป็นเลขชัดมาก 529
อ่า 529ชัดเป๊ะเลย
ใช่ 529ชัดเป๊ะเลยครับ
อืม
แล้วผมก็ตื่นมาผมก็งงเอ๊ะผมไม่เคยฝันอย่างนี้นะ
อ่า
สักครั้งก็ไม่เคยฝันผมอะลงพื้นที่ไปตามที่ต่างๆที่ขลังๆที่เฮี้ยนอะก็ไม่เคยฝันแต่รอบเนี้ยฝันผมคิดว่า
อ่า อ่า อ่า
เจ้าที่ที่เนี่ยฮะเขาอาจจะตามเราไปที่บ้านเพื่อที่จะให้โชคลาภ
อืมเพราะว่าเราไปเขี่ยกระดูกเขา
เราไปเขี่ยกระดูกเขาเราไปขุดช่วยฮะขุดช่วยเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเอากระดูกตัวเนี้ย
<laughs> เออ
ไปที่กรมศิลป์นะครับ
อ่า
ครับแล้วก็
อืม
ได้เลขตัวนี้เหรอ
ไม่
ตัวนี้เป็นเลขร่างทรงฮะร่างทรงที่มาผ่านคุณยายเมื่อกี้ครับ
ที่ ที่ผ่านคุณยายเมื่อกี้
ใช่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 ชื่อยายตี
ร่างทรง ร่างยายอะไรนะ
ยายตีครับ
ยายตีอันนี้แก
ยายตีตาสายายตีตาสา
แกให้มา706กับ10
ครับ706กับ 10
อ่า อ่า
ครับส่วนเลขตัวที่สองเด็ก
แต่ส่วนนี้เป็นของเลขฝัน
ความฝัน
เลขความฝันฮะเลขความฝัน
ฝันของ
ฝันของ
259 เป็นเลขของฝัน
น้องมิก
ใช่เลขความฝันที่ผมมาที่นี่ฮะเลขความฝัน
น้องมิกมาที่นี่ก็ฝันนะครับก็เรื่องเป็นเหตุเรื่องบังเอิญอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ฝัน บังเอิญมากครับฝันตอนกลางวันนะพี่ไม่ใช่ฝันกลางคืน
มันเป็นเรื่องบังเอิญ
อ่ะกลางวันเหรอ
นะ กลางวันเลยครับไปถึงบ้านก็หลับก็ฝันเลย
โอ้เรียกว่าฝันกลางวันนี้คนฝันแม่นนะ
ใช่ ใช่เขาว่าคนที่ฝันกลางวันอ่ะจะได้โชคลาภนะพี่
อืม
ครับ ก็เป็นเลขความฝันเป็น259นี่ฮะเป็นเลขความฝันส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเลข 2ตัวฮะ2ตัวที่ตัดมาจาก3ตัวที่เจ้าที่ให้เมื่อกี้ครับ
อ่า 06 อืม
เป็น06แล้วก็
06 นี่มันอยู่ในไหไม่ใช่บ่
7 06ก็ตรงกับเลขไหเลยครับแล้วก็มาตรงกับเลขเจ้าที่เมื่อกี้ด้วย
อ่า
อืม
อืม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่คนเดียวกันฮะที่ไปเข้าฝันผมฮะแล้วก็ให้โชค
อืมอ่า อ่า
อืม
เพราะว่าโชคเนี่ยเลขตัวเนี้ย
ไอ้ 70นี่เขียนผิดแล้วนั่น
70ไม่ผิดพี่
70 ผิด
อ๋อ 70อยู่ข้างบนด้วยเออใช่ใช่ใช่
70 ไล่มาจากข้างบนไล่มาจากเลข 3ตัวพี่เป็น70
อืม
แล้วก็80ก็อาจจะกันไว้เผื่อมัน
บ้านเลขที่บ้านเลขที่
แล้วก็ไปตรงกับเลขบ้านเลขที่เลขที่8นะฮะเลขที่ 8บ้านเลขที่ 8
อ๋อ อืม บ้านเลขที่8
ใช่ฮะ
อืม นะก็ถือ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็อยากให้
แล้วแล้วน้องมิกเนี่ยเดินเดินดูที่เขาขุดเจอเนี่ยประมาณกี่หลุมได้ลองนับดูไหม
ก็คือที่นาตรงเนี้ยฮะ
ที่เป็น
แปลงเนี้ย11หลุมฮะ
ที่เป็นดำๆนะ
ใช่ฮะแปลงเนี้ย11 หลุม
ที่เป็นดำๆที่เป็นกระถางกระถางคือเป็นไหใส่กระดูกเลย
ใช่ใช่ใช่ ตอนแรกอะพี่มันยังไม่ขึ้นมาหรอก เขาขุดลอกที่นาเสร็จใช่ไหมมันเกิดฝนตกอย่างหนักเลยพี่หนักมากมีลมด้วยลมกระโชกแรงเลยแล้วทีเนี้ยจุดดำๆมันก็ขึ้นเป็นหย่อมๆอะแล้วเจ้าของที่ก็ไปโกยดูปรากฏว่าเจอไหแล้วก็กระดูก
อ่า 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 อืม อืม
อืม
แล้วทีนี้เขาก็ไปแจ้งชาวบ้านมาดูนะฮะแล้วก็คิดว่าเป็นป่าช้าเก่าด้วยตรงนี้
อืม
ซึ่งชาวบ้านก็เล่าถึงความเฮี้ยนของอาถรรพ์ตรงนี้นะฮะทั้งเจอ
อืม
ผู้หญิงฮะคนแก่แต่งชุดไทย
อืม
มารำอยู่กลางทางครับแต่ว่าพอมองไปแล้วไม่มีหน้าไม่มีใบหน้า
อืม
ครับ แล้วก็เขาก็ได้โชคกับเลขที่รถตู้เขา เลขทะเบียนรถตู้เขาเมื่อปีที่แล้วฮะ
เมื่อปีที่แล้ว
ใช่ใช่
คือเขาฝันเห็นหรือว่าเขามาเห็น
เขาขับรถผ่านเส้นนี้ฮะ
เขาขับรถผ่านเส้นนี้จะเป็นเส้นทางผ่านอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ เส้นทางผ่าน
ก็เห็นเหมือนมีผู้หญิงใส่ชุดไทยอย่างนั้น
ใช่ เป็นผู้หญิงแก่ใส่ชุดไทย
แล้วเขาก็เลยตัดสินใจซื้อเลขทะเบียนรถตัวเองนะ
ใช่ครับ
ก็เป็น
เป็นเลข 89 พี่ 89 มีโอกาสมาอีกนะครับ เพราะว่า 89 เลขสวยเหมือนกันนะครับ 89 เป็นเลขที่อยู่ในรถตู้เป็นเลขทะเบียนนะ เขาก็ได้โชคประมาณเป็นแสนนะงวดที่แล้ว เอ้ย ปีที่แล้ว
อ่าฮะ
แต่ปีเนี้ย แต่งวดเนี้ยผมก็มั่นใจนะพี่ มั่นใจ 07 อ่ะ ผมชอบเหมือนกันนะ 07 07 สองตัว 07 แล้วก็ 08
แล้วเลขที่ไปฝันนี่
ไปฝันนี่สามตัวฟัดเลยพี่ 259 นี่ฟัดเลย
ชอบไหม
ชอบมากครับ 259
ชอบมาก
ครับ
ได้หาเก็บไว้ยัง
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วพี่ ประมาณ 10 ใบครับ
น่าจริงนะ โอ้โห ใช่ครับ นะครับ ต้องขอแบ่งปันนะครับ จากน้องบิ๊กบ้างนะครับ ก็นานๆนะที่น้องมิกจะมีตัวเลขมาฝาก FC นะครับ ทางช่องนะครับ ก็วันเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณน้องมิกมากๆเลยที่แบ่งปันตัวเลขนะครับ แล้วก็เป็นคนแรกๆนะครับที่มาทำข่าว เขาเรียกว่าก็น้องมิกก็เป็นนักข่าวอยู่แล้วก็มาทำข่าวในพื้นที่นี้นะครับ แล้วก็มาทำ แต่ตอนแรกก็คือเจ้าของนาก็ว่าไม่เห็นหรอก แต่ว่าบังเอิญคือฝนตกเนาะ ฝนตกก็คือเขาลอกไปลอกลอย เขาลอกไปสักกี่คันรถ
ครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นอีกความฝันเนาะนะครับ ของน้องมิกนะครับ ซึ่งเป็นคนในพื้นที่นะครับ ที่ไปเห็นไหโบราณนะครับ ใส่กระดูกเนาะนะครับ เพิ่นก็คลุกคลีอยู่นั่นนะครับ เพิ่นก็เลยว่ามาฝันเนาะนะครับ ว่ามีเจ้าที่มาบอก เจ้าที่ร่างใหญ่มาบอกนะครับ สรุปตัวเลขก็เอามาใส่นำกันให้หมดเลยเนาะนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ยายบุญนะครับ มาเอาเนาะนะครับ มาลงนะครับ ก็ได้ 706 นะครับ แล้วก็ 10 นะครับ ส่วนเลขฝันน้องมิกเนาะนะครับ จริงๆ เพิ่นว่า 529 นะครับ แต่ว่าแอดเขียนผัดเขียนผิดเนาะนะครับ สลับที่นะครับ มันบ่ผิดดอก สลับที่เนาะนะครับ ก็เพิ่นว่าเจ้าที่ร่างใหญ่นะครับ ถือกระดาษตัวเลขมาให้นะครับ เป็น 259 หรือว่า 529 นี่แหละนะครับ เลขฝันเนาะ เลขที่อยู่บนไหนะครับท่านผู้ชมก็ 06 เลข 06 แล้วก็ 70 แอด จริงๆ นี่ว่าสิเขียน 80 นั่นแหละ แต่ว่ามาเขียน 70 เนาะนะครับ แล้วก็เลขอีกบ้านเลขที่หนึ่งก็ 08 นะครับ ก็ 06 07 08 นี่แหละเนาะนะครับ ก็ใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชม แอดก็นำเสนอเพื่อให้ท่านผู้ชมใส่เป็นแนวทางเนาะ ในงวดวันที่ 16 นี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน สุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ